เอาละ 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 มาครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเพชรก้าลูกแรกเป็นเลขสามนะลูกนะลูกต่อไปเป็นเลขอะไร ลูกต่อไปเป็นเลขอะไรนะลูกนะลูกที่สองเป็นเลขอะไรขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะไม่ต้องตีความอะไรเลยนะเพชรก้านะเลขท้ายสองตัวล่างออกอะไรหรือตามที่หนูจะให้นะลูกนะ ตรงแม่นๆนะเพชรก้านะช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ ลูกที่สองมาแล้วครับผม ลูกที่สองมาแล้วนะ ลูกที่สองมาแล้วเป็นเลขอะไร เป็นเลขอะไร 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 อ่าตื่นเต้นจังเลยเป็นเลขอะไรนะใครอยากรู้ขอหัวใจหน่อยครับผมใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อย นะ ลูกที่สองก็คือเลข เลข เลขนี้ครับ เลขนี้ครับ อ่า เลขนี้นะครับ อ่าเลขนี้นะครับแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ แคปไว้นะ แคปไว้นะครับ อ่า อ่า แคปไว้นะครับ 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 อ่านะครับลูกที่สองนะครับเป็นเลขนี้นะครับ อ่าเป็นเลขนี้นะ เป็นเลขนี้นะ อ่า เป็นเลขนี้นะครับจะหมายความว่าอะไรจะหมายความว่าอะไรนะจะหมายความว่าอะไรนะครับอ่า นี่ครับอ่าเดี๋ยวเรามาเอาลูกแรกออกมาก่อนนะเดี๋ยวขอลูกแรกออกมาก่อนนะครับอ่า ขอลูกแรกออกมาก่อนนะ อ่า เดี๋ยวขอลูกแรกออกมาก่อนนะ เอาลูกแรกออกมาก่อนนะครับ อ่า อย่าเพิ่งออกนะครับผมอย่าเพิ่งออกนะหลายคนพอรู้ว่า ได้ลูกแล้วนะครับได้ลูกปิงปองแล้วเนี่ยก็จะ ออกไปเลยนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการตีความนะครับผมการตีการตีความสำคัญนะครับผมการตีความสำคัญนะครับว่าลูก ปิงปองที่น้องเพชรก้าเนี่ยจะ สื่อเนี่ย หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าอะไรนะครับผมเอาละสองลูกก็คือเลขนี้นะครับผมอ่าสองลูกคือเลขนี้นะครับสองลูกคือเลขนี้นะครับสองลูกคือเลขนี้นะครับอ่าสองลูกคือเลขนี้นะ อ่าสองลูกคือเลขเลขนี้นะ นี่แคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ แคปไว้แคปแคปแคปไว้นะครับอ่าแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ อ่า อ่านี่นะครับเป็นแบบนี้นะงวด ที่เจ็ดสิบสาม นะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับลูกแรกนะครับเป็นเลขสามนะครับเลขสามนะครับหรือแผงเป็นแปดได้นะครับสามกับแปดคือเลขเดียวกันนะครับผมดีนะแต่ ก็เป็นสิ่งที่ น่าสังเกตนะครับน่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อ หากเราย้อน ลองย้อนไปมองดูงวดที่สามสิบสองนะครับงวดที่สามสิบสองนะครับเป็นแบบนี้ครับผมงวดที่สามสิบสองนะครับในการหมุนปิงปองนะครับอ่าหมุนได้เจ็ดสี่นะครับ โอ เจ็ดสี่กับดอกจันแปดเจ็ดนะครับอ่า เอ น้องกำลังจะบอกอะไร น้องกำลังจะบอกอะไรนะครับน้องกำลังจะบอกอะไรนะครับมันทำให้เอ่อผมกับทอฝันเนี่ยต้องเอะใจนะครับต้องเอะใจต้องเอะใจว่าเออน้องจะหมายถึงแบบนี้ไหมน้องจะหมายถึงแบบนี้ไหมซึ่งในงวดที่สามสิบสองเนี่ยมันตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสามนะครับซึ่ง โอ เจ็ดสี่ ของน้องหมายความว่า ออก บนสี่ศูนย์สี่และข้างล่างสี่สิบ และข้างล่างสี่สิบและข้างล่างสี่สิบมันทำให้เราต้องเอะใจว่าเออ น้องจะบอกอะไร น้องจะบอกอะไร นะครับน้องจะบอกอะไรนะถ้ามันเป็นสามสอง สองสามเนี่ยก็ดีนะก็ดี แต่ถ้าน้องจะบอกว่าไปดูงวดที่สามสิบสองเหมือนที่น้องบอกว่า คราวที่แล้วนะหมุนปิงปองได้หกห้าใช่ไหมหกห้าแล้วน้องบอกว่าให้ดูงวดที่หกสิบห้าปรากฏว่า หมุนได้หกหนึ่งหมุนได้หกหนึ่งและครั้งนี้นะครับงวดที่สามสิบสองเนี่ยหมุนได้แบบเนี้ยน้องกำลังจะบอกอะไรนะครับน้องกำลังจะบอกอะไรนะครับน้องกำลังจะบอกอะไร ซึ่ง แคปนะครับ แคปนะ แคปนะครับ อ่าแคปไว้นะ งวดวันที่สามที่งวดที่เจ็ดสิบสามนะครับ ประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเพจเพชรจ้าเด็กชายนำโชคนะครับวันนี้วันที่สิบนะครับวันนี้วันที่สิบกรกฎาคมนะครับปีหกห้านะครับเป็นการหมุนปิงปองนะครับช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนี้นะครับประมาณสี่ทุ่มนี้นะครับอ่า สามสองก็คือตรงกับเลขปิงปองเลย นะครับตรงเลขปิงปิงปองเลยนะครับหรือเป็นสามห้าหรือเป็นสามห้านะครับ หรือสามจะเป็นแปดจะเป็นแปดสองไหม หรือจะแผงทั้งสองเลขก็เป็นแปดห้า เป็นแปดห้านะครับศูนย์สี่นี้ได้มาจากไหนศูนย์สี่ก็คือเมื่อไปย้อนไปดูการหมุนหมุนปิงปองงวดที่สามสิบสองนะครับก็จะออก ศูนย์สี่บนสี่ศูนย์ล่างนะครับอ่าศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดสี่ กันนะครับกันแปดเจ็ดนะครับกันแปดเจ็ดผมซื้อ lottery มาแล้วครับแปดเจ็ดชอบมากเลยนะครับอ่าจะออกเลขกันไหมจะออกเลขกันไหมนะครับแคปนะครับให้เวลาสิบวินาทีนะครับ สิบเก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับอ่า หมายความว่าเป็นเลขนี้หรือเปล่านะครับผมให้แนวทางนะครับเพื่อนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซื้อ lottery เท่านั้น